แม่แม่
จ้า
มีเสียมบ่ยืมเสียมเนี่ย
เอาไปเฮ็ดหยังล่ะพ่อ
ว่าสิพากันไปขุดแห
โอ้ยไผมายืมก็บ่มาคืนจักเที่ยได้เสียเบิดเอาโลด
เอาแล้วเว้าอยู่นี่มีบ่เสียมน่ะ
อยู่ข้างเล่าพุ่นละ
ที่เอามันคือเหียนแท้
โอ้ย
สวัสดีครับ พวกเราจะมาทำการทดลองเรื่องแรงต้านอากาศ ซึ่งมีสมาชิกทั้งหมด คือผมฉุยครับ
ผมเป๊กครับ
ผมขาวครับ
ผมหมูครับ
แล้วผม หลายคนสงสัยว่าใครถ่ายกล้อง ผมเองครับมอสสนับสนุนโคกชีวิตได้เต็มซ่า
และทุกคนคงสงสัยว่าทำไมเครื่องบินกระดาษถึงลอยในอากาศได้ เราจะมาทำการทดลองเรื่องนี้กันนะครับ เมื่อเราปล่อยเครื่องบินกระดาษล่อนในจากที่สูงในแนวราบ ครับ เราจะเห็นว่าเครื่องบินกระดาษจะล่อนและลดระดับลงเรื่อยๆ เนื่องจากแรงที่ทำให้ลอยตัวคือน้ำหนัก แรงดึงคือน้ำหนัก และแรงที่ทำให้ลอยในอากาศคือแรงต้านอากาศนะครับ และ เมื่อเรา วางเครื่องบินกระดาษใน บนมือแล้วเรา ปล่อยไปข้างหน้านะครับ มันก็จะ ไม่มีทิศทาง และ ตกลงในกฎของแรงโน้มถ่วงโลก
เล่นทุกชนิดย่อมมีวิทยาศาสตร์ซ่อนอยู่ จำเลยเนาะเรื่องการทดลองเรื่องนี้ ของเล่นทุกชนิดย่อมมีวิทยาศาสตร์ซ่อนอยู่ แต่เล่นแล้วต้องมีคำถามจึงอยาก จุดประกายให้เห็นว่าสิ่งที่เรามองเห็นนั้นไม่ควรมองข้าม เพราะทุกเรื่อง มีเรื่องมหัศจรรย์ ซ่อนอยู่ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากธรรมชาติหรือเกิดขึ้นจากคน
หยุดตัวใด
มนุษย์
หยุดตัวใด
ทำเอง ของครับ
เราก็จบการทดลองเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กดตัวใด กด